สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับคุณ KruPum ในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่อง การจัดกลุ่มของจำนวนนับ 11 ถึง 20 ค่ะ จากนั้นเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ ในหน้า 71 เดี๋ยวเราไปทบทวนกันก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในกลุ่มย่อย 2 กลุ่มของจำนวนที่กำหนดให้นะคะ จากตัวอย่างนี้นะคะ ดอกไม้จะมีทั้งหมด 13 ดอกด้วยกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาแบ่งกลุ่มย่อย 2 กลุ่มได้แบบไหนบ้างนะ ดูดอกไม้กลุ่มนี้นะคะ ดอกไม้กลุ่มนี้มีค่าเท่ากับ 9 ค่ะ ส่วนกลุ่มย่อยกลุ่มนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ 4 9 กับ 4 หรือ 4 กับ 9 นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อนำ2กลุ่มย่อยนี้มารวมกันก็จะได้ 13 นะคะ 9 กับ 4 4 กับ 9 เราแค่สลับตำแหน่งกันค่ะ แต่เมื่อนำมารวมกันก็จะได้จำนวนเต็มคือ 13 นะคะ ต่อไปดอกไม้กลุ่มนี้รวมทั้งหมดแล้วก็ได้ 13 เหมือนกันค่ะแต่จะแบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 2 กลุ่ม ตัวเลขก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ จะไม่เหมือนกับตัวอย่างเมื่อกี้แล้วนะคะ มาดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 ส่วนฝั่งนี้นะคะ กลุ่มย่อยฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 8 กับ 5 หรือ 5 กับ 8 นะคะ เมื่อรวมกันแล้วก็จะได้จำนวนเต็มเท่ากับ 13 เหมือนกันค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างดอกไม้ กลุ่มนี้บ้างนะคะ จะมีดอกไม้ทั้งหมด 13 ดอกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าแบ่งเป็นกลุ่มย่อย 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มนี้จะได้เท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6 7 7 นะคะ ส่วนฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 6 ได้ 6 ค่ะ 7 กับ 6 หรือ 6 กับ 7 นั่นเองนะคะ สลับตำแหน่งกันเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเมื่อรวมกันแล้วก็จะได้จำนวนเต็มเท่ากับ 13 ค่ะ นักเรียนดูเห็นไหมคะ 9 กับ 4 นะคะ เราก็จะแบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 2 กลุ่มคือ 9 กับ 4 อันนี้เหมือนกันนะคะ จำนวนเต็มคือ 13 แบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 8 กับ 5 ส่วนฝั่งนี้นะคะจำนวนเต็ม 13 แบ่งกลุ่มย่อยได้ 7 กับ 6 เหมือนดังตัวอย่างเมื่อกี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะสลับตำแหน่งกันค่ะ เห็นไหมคะ ข้างบน 13จำนวนเต็มกลุ่มย่อยก็คือ 9 กับ 4 มาดูข้างล่างก็เปลี่ยนสลับตำแหน่งเป็น 4 กับ 9 นั่นเองนะคะ ข้อนี้เหมือนกัน เห็นไหมคะ 8 กับ 5 ตรงนี้ก็สลับเป็น 5 กับ 8 ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เป็น 7 กับ 6 แล้วนะคะ แบ่งกลุ่มย่อย ในข้อข้างล่างนี้ก็จะสลับตำแหน่งกันเป็น 6 กับ 7 นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็น ให้เรานะคะเติมเป็นจำนวนเต็มนะคะ เพราะว่าในตัวอย่างนี้นะคะจะมีกลุ่มย่อย2กลุ่มแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แต่ในวงกลมนี้จะเป็นจำนวนเต็มที่หายไป เพราะฉะนั้นนักเรียนก็แค่เอามารวมกันค่ะ 9 รวมกับ2ก็คือ9บวก2นั่นเองนะคะ ก็จะได้จำนวนตรงนี้ นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า 71 นะคะ ข้อที่ 2 ใหญ่นี้นะคะ เขียนกลุ่มย่อย2กลุ่มของจำนวนที่กำหนดให้ ดูข้อที่ 1 นี้นะคะ จำนวนเต็มตรงนี้นะคะ คือเลข 12 ค่ะ เขาจะให้นักเรียนนะคะ เขียนกลุ่มย่อยออกเป็น2กลุ่มนะคะ นักเรียนก็เขียนเลขนะคะ เป็นจำนวน2จำนวนด้วยกัน ซึ่งพอบวกกันแล้วจะต้องได้จำนวนเต็มเท่ากับ 12 นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 6 นะคะกับ 6 6 บวก 6 ได้ 12 นะคะ จะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้2กลุ่ม หรือ ลองเปลี่ยนเป็นเลขตัวอื่นดูซิ คือเลขอะไรก็ได้นะคะ ที่เรานำมาบวกกันแล้วได้ 12 นักเรียนจะเอาเป็น 11 กับ 1 เห็นไหมคะ 11 บวก 1 เป็น 12 แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะเป็น 5 นักเรียนก็ดูนะคะ 5 บวกเท่าไหร่ได้ 12 นะคะ นักเรียนก็เอา 5 ไว้ในใจนะคะ แล้วนับต่อไปได้ให้ได้ 12 นะคะ ก็จะได้จำนวน กลุ่มย่อยตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ 5 บวก 7 นั่นเองค่ะ 5 บวก 7 ได้ 12 ต่อไป มาดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 15 นักเรียน เขียนกลุ่มย่อย 2 กลุ่มนะคะ ที่รวมกันแล้วได้ 15ลองยกตัวอย่างนะคะ อาจจะเป็น 10บวก5เห็นไหมคะ10บวก5ได้15เห็นไหมคะกลุ่มที่1คือ10กลุ่มที่2คือ5เมื่อเรานำ10กับ5มารวมกันก็ได้15นะคะ ลองยกตัวอย่างเลขตัวอื่นอีกนะคะ เช่น8นะคะ8บวก อะไรได้15นะคะ ตรงนี้เป็นกลุ่มย่อยที่1แล้วนะคะกลุ่มย่อยที่2ก็คือตรงนี้นะ นักเรียนก็เอา8เก็บไว้ในใจแล้วนับต่อไปเห็นไหมคะ8อยู่ในใจนับต่อไป ให้ได้15 8แล้วก็9 8อยู่ในใจนะคะ8แล้วก็9 10 11 12 13 14 15เห็นไหมคะ ตรงนี้คือ5 5แล้วก็6 7นะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มย่อยกลุ่มที่2นี้ก็คือ7นั่นเองนะคะหรือนักเรียนจะเอาเป็นเลขตัวอื่นก็ได้นะคะที่รวมกันแล้วได้15ค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่3นะคะ11นะคะเป็นจำนวนเต็มเราจะแบ่งกลุ่มย่อยเป็น2กลุ่มด้วยกัน นักเรียนจะเขียน10กับ1ก็ได้ค่ะเพราะ10บวก10รวมกับ1เป็น11นะคะ หรือจะแบ่งเป็นเลข5กับเลข6ก็ได้นะคะเพราะว่า5บวก6ได้11นั่นเองค่ะ นักเรียนเอาเลขอะไรก็ได้นะคะที่บวกกันแล้วได้จำนวนเท่ากับ11นะคะถ้าเกินเป็น12นี้ไม่ถูกนะคะหรือว่าเป็นแค่10ก็ไม่ถูกนะคะแต่ถ้าต้องเรียนจะเขียนตรงนี้10แล้วบวกอีก1ก็เป็น11อย่างนี้ได้นะคะ หรือจะเป็น5กับ6รวมกันได้11นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่4ค่ะ14นะคะ นักเรียนก็ เขียนกลุ่มย่อยออกเป็น2กลุ่มนะคะ เช่น6นะคะกับ8 6กับ8อาจดูซิว่าได้14จริงไหมดูนะคะลองยกตัวอย่างดู6แล้วนับต่อไป7 6อยู่ในใจนะคะ7 8 9 10 11 12 13 14เห็นไหมคะ ตรงนี้มี5นิ้วแล้วเห็นไหม5 6 7 8แบบนี้นะคะหรือนักเรียนจะทำเป็นเลขตัวอื่นก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเลข8กับเลข6นะคะ อาจจะเป็น10นะคะรวมกับ4เป็น14ก็ได้นะคะหรือ7รวมกับ7นะคะ7บวก7ได้14นั่นเองนะคะ ต่อไป18ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น9บวก9ได้18หรือ10บวก8 10รวมกันกับ8ได้18เห็นไหมคะ ต่อไปข้อที่6 13นักเรียนก็แบ่งกลุ่มย่อยออกมา2กลุ่มนะคะ ลองแบ่งตัวเลขเป็น2กลุ่มพอนักเรียนแบ่งเลขเป็น2กลุ่มนักเรียนก็ลองเอามาบวกกันว่าจะได้13ไหมลองกำหนดเลขอะไรก็ได้ขึ้นมาแต่อย่าให้เกิน13นะคะ เช่นอาจจะกำหนดเป็น เลข6สมมุตินะคะ กำหนดเป็นเลข6นักเรียนก็นับต่อจากเลข6เอา6ไว้ในใจนับต่อจากเลข6ให้ได้13 6แล้วก็7 8 9 10 11 12 13เห็นไหมคะได้เท่าไหร่เอ่ย5แล้วก็6 7เห็นไหมคะ คราวนี้นักเรียนก็ เขียนแบบนี้ได้นะคะเขียนกลุ่มย่อย2กลุ่มแบบนี้ได้เป็นเลขตัวอื่นก็ได้นะคะนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องเป็นเลขที่ KruPum ยกตัวอย่างนะ ต่อไป มาดูข้อที่3ใหญ่กันนะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่ได้จากกลุ่มย่อย2กลุ่มที่กำหนดให้ ในข้อที่3นี้นะคะ จะต่างกับข้อเมื่อกี้ก็คือข้อเมื่อกี้จะมีจำนวนเต็มให้อยู่แล้วนะคะแล้วเราก็แบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มแต่ว่าในข้อที่3ใหญ่นี้นะคะ เราจะมีกลุ่มย่อย2กลุ่มแล้ว แต่เรายังไม่ทราบจำนวนเต็มข้อนี้ไม่ยากค่ะนักเรียนก็นำมารวมกันเอา5ไปบวก7นะคะก็จะได้จำนวน5บวก7ได้ เท่าไหร่คะนักเรียนเอาใครคิดเลขเร็วบ้างคะ5นำมารวมกับ7นะคะ5บวก7ได้ รวมกันแล้วได้12ค่ะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ6กับ8นักเรียนนำมารวมกันเลยนะคะ6กับ8ใครคิดเลขเร็วบ้างเอ่ยได้เท่าไหร่คะ6เมื่อรวมกับ8แล้วนะคะก็จะได้14นั่นเองค่ะ ในข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5และข้อที่6นักเรียนทำเองนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ